ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตามที่เราทราบนะครับได้การเลือกสวปี 67 ตอนนี้นะครับก็ผ่านรอบอำเภอและผ่านรอบจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีคนที่เข้ารอบและก็มีคนที่ตกรอบแน่นอนครับว่านะครับการที่นะครับการคัดเลือกสวนะครับที่เป็นกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับผมเป็นการกำหนดเงื่อนไขที่พิลึกกึกกือเป็นการกำหนดเงื่อนไขที่บอกได้เลยครับว่ามันยุ่งยากสับสนทำให้เกิดนะครับข้อครหาเยอะแยะมากมาย ให้เกิดการไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า แน่นอนครับว่าคนที่ตกเนี่ยแล้วออกมาตั้งประเด็นนะครับว่ามีจุดอ่อนของระบบตรงไหนแบบไหนเนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้ไม่ยอมรับนะครับในการแข่งขันตัวเองตกรอบแล้วโวยวายผมต้องบอกว่าลองทบทวนนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาไอ้นี่ทำเพื่ออะไรครับเพื่อจะปรับปรุงแก้ไขนะครับในการเลือกสวนะครับ อนาคตหรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าการเลือกสวต้องประชาชนต้องเสียเงิน 2,500 เพื่อเข้าไปเรียกสวแล้วบอกว่าสวเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยมันใช่หรือเปล่า การเลือกสวหรือเลือกองค์กรอิสระต่างๆ ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมหรือเปล่า ให้ประชาชนเป็นตัวกำหนดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่า แต่วันนี้การเลือกสวประชาชนไม่ได้เป็นคนกำหนดต้องเสียเงิน 2,500 เข้าไป มันกลายเป็นว่าวันนี้นะครับคนที่เสียเงินเข้าไป 2,500 เนี่ยมีการจัดกันหรือเปล่า มีอะไรกันหรือเปล่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร กฎกติกานะตอนนี้เราก็ต้องเคารพกฎกติกาเคารพรัฐธรรมนูญตอนนี้ไป แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า เราต้องเอาจุดอ่อนนะครับข้อด้อยข้อดีนะครับออกมาแล้วทำการปรับปรุงเพื่อการเลือกสวครั้งหน้าจะได้โปร่งใสและชัดเจนตรงไปตรงมา ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดถูกต้องหรือเปล่าครับ จริงหรือเปล่าครับ เพราะยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้การเลือกสวอย่าลืมนะครับสวเข้าไปเลือกนะครับองค์กรอิสระต่างๆ มันจะกลายเป็นพวกเดียวกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน และสุดท้ายความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นหรือเปล่าการที่ออกมาเพื่อหาจุดอ่อนของระบบเพื่อจะทำการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ จุดอ่อนของระบบเลือกสวแบบนี้ 1. การแบ่งกลุ่มอาชีพเป็น 20 กลุ่มไม่ได้เป็นไปตามสัดส่วนประชากรแต่ละกลุ่มในสังคมอย่างแท้จริง 2. การตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครในแต่ละกลุ่มอาชีพเป็นไปอย่างระหลวม 3. การให้เลือกเป็น 3 ระดับอำเภอจังหวัดประเทศ เกิดความเหลื่อมล้ำในจังหวัดที่มีอำเภอมากกับอำเภอน้อย 3. การเปิดช่องทางให้กับผู้สมัครที่รู้จักกันทำได้จำกัดและในเวลาที่สั้นมาก 5. ครับ 4. การเปิดช่องทางให้ผู้สมัครรู้จักกันทำได้จำกัดและในเวลาที่สั้นมาก 5. จำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนในรอบเลือกไฟเป็นจำนวนที่น้อยคือ 20 คนในขณะที่กลุ่มผู้ถูกเลือกคือ 5 คนทำให้มีคะแนนที่ได้ใกล้กันมาก ทุกคะแนนมีความหมายและนะครับหลายที่ต้องจับฉลาก 6. ไม่มีการเปิดโอกาสให้แนะนำตัวในขั้นนะครับรอบไฟเนื่องจากไม่มีหนังสือสั่งการให้มีขั้นตอนอย่างเป็นทางการ 7. การออกแบบของกกต.ให้ตั้งหีบแบ่งตามกลุ่มในขั้นเลือกไฟทำให้ตรวจสอบว่านะครับใครลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนใครสามารถทำได้ไม่ยาก 8. ปัจจัยความสำเร็จของผู้ให้ ปัจจัยความสำเร็จของผู้ได้คะแนนผ่านการคัดเลือกไม่ได้อยู่ที่ประวัติ 5 บรรทัด เอกสารแนะนำตัวที่ส่งถึงผู้สมัคร การตั้งกลุ่มไลน์ทั่วไปเพื่อแนะนำตัว การประชุมซูมเพื่อแนะนำตัวเองเท่าเทียมหรือประสบการณ์ความรู้ความสามารถ 5 ปัจจัยความสำเร็จอยู่ที่การวางแผนที่ดี ตั้งแต่การเลือกกลุ่มอาชีพ เลือกอำเภอที่สมัครนะครับ การสร้างนะครับ การสร้างเครือข่าย การติดต่อเฉพาะตัว การลงทุนและการเสียสละของ 10 ถามว่าเป็นการออกแบบการเลือกสวที่ดีไหมคำตอบคือไม่ดีอย่างยิ่ง แต่ถ้าถามว่าผลการเลือกสวระดับจังหวัดเป็นผลที่ดีไหมคำตอบคือรับได้มีสัดส่วนของภาคประชาชนปะปนกับนักการเมือง และบ้านใหญ่ประมาณครึ่งต่อครึ่ง และดีกว่านะครับการแต่งตั้งโดยผู้มีอำนาจอย่างแน่นอน ต้องรอดูฤทธิ์เดชของการออกระบบในระดับประเทศต่อไป ก็ต้องบอกก่อน อันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาก็อย่างที่บอกว่ากกต.ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับถ้าจะโทษต้องโทษรัฐธรรมนูญ และโทษคนที่เขียนรัฐธรรมนูญกำหนดในรัฐธรรมนูญว่าให้การเลือกสวเป็นแบบนี้ มันเป็นการเลือกสวที่ทุเรศมาก จนวันนี้เราได้สวจับฉลากออกมานะครับเราได้สวจับฉลากนี่แหละครับผมถึงจะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญเฮงซวยนะครับคนกำหนดนะครับคนและคนเขียนรัฐธรรมนูญไม่ได้ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ไม่ได้คิดถึงประชาชน แต่คิดถึงพวกพ้อง คิดถึงตัวเอง คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ